บุตรหัวใจของเราท่านทั้งหลายได้ประกอบพิธีนะครับพร้อมน้อมพนมมือนอบน้อมแด่พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะพร้อมกันณวาระนี้เชิญครับ
ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธังสรณัง
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชย กล่าวเปล่งวาจาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ สาธุสาธุสาธุถือเป็นบุญกุศลร่วมกันกับพระองค์ท่านนะครับสมทบกองทุนนะครับ
ครับนะครับ ใช่ครับท่านผู้ว่าครับ
ฝั่งนี้ครับท่านผู้ว่าครับ
โอ้ตายเลยไม่
ผู้ว่ารบกวนฝั่งนี้ครับ
บอสพระโดนพระโดนพระโดนพระ โทษอาจารย์
ไม่ต้องเกรงใจค่ะใส่ตามอายุ อาวุโส
ทะเบียนฟองไม่มีมั้ง
ท่านขาโทษนะครับท่านเลขา ท่านโทษนะครับท่านครับ
ตรง ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
เปิดกลวยครับท่าน
ถวายความเคารพ จากนั้นท่านประธานพิธีผู้
ของพสกนิกรชาวไทยทั้งหลาย ขอพระราชานุญาตถวายราชสดุดี เฉลิมวันพระราชสมภพ 2 เมษายน แห่งใต้ฝ่าละอองพระบาท
เย็นศิราเพราะพระบริบาล
ก็ที่จะสามารถจะเพิ่มได้ยังไม่นิ่งนะเรียกว่าเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่าจะได้เพิ่มในส่วนนี้นะครับที่เป็นพระป่าการกุศลกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์นั้น สามารถที่จะเพิ่มเติมได้วันนี้ท่านก็กำหนดให้กับก็แจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นที่จะมีรายละเอียดเรื่องงานต่างๆเริ่มวันนี้แล้วนะครับงานมหกรรมและมหากรรมเมืองระยองทั้ง 4 วันในปีที่มหานคร